สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ คราวนั้นเมื่อนบูคัดเนสซาร์ ได้กวาดต้อนชาวยิวไปเป็นเชลยที่บาบิโลน หนึ่งในเชลยเป็นชายหนุ่ม ชื่อดาเนียลครับ และก็ยังมีเพื่อนสนิทของท่าน อีกสามคนครับ ดาเนียลรับราชการในราชสำนักเป็นระยะเวลา ยาวนานหลายรัชกาลครับ ยาวนานจวบจนถึงมหาอำนาจเปอร์เซีย ยึดครองบาบิโลนเลยทีเดียวครับเรื่องราวในหนังสือดาเนียล หนุนใจเชลยยิวให้มั่นใจว่าแผนการ และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามิได้เสื่อมคลายไปแม้แต่พวกเขาตกเป็นเชลยครับ ถึงแม้ว่าเยรูซาเล็มหรือพระวิหารได้ถูกทำลายไปหมดสิ้นครับ แต่ไม่ใช่บาบิโลนหรือเปอร์เซียที่มีอำนาจสูงสุด แต่พระยาเวห์พระเจ้าของเขามีอำนาจเหนือกว่าพระใดๆครับพระยาเวห์ยังคงครอบครองและก็ทรงไว้ซึ่งอำนาจสูงสุด ยิ่งกว่าพระราชาใดๆในทุกประชาชาติทั่วโลกครับ พระองค์ไม่ได้พ่ายแพ้หรือได้รับความเดือดร้อนเมื่อพระวิหาร ถูกทำลายลงแต่อย่างใดครับฤทธิ์อำนาจของพระองค์เป็นอย่างไรในอดีต ก็ยังคงเป็นอย่างนั้นในขณะที่พวกเขาตกเป็นเชลยด้วยครับพระยาเวห์ยังคงกระทำการอัศจรรย์ ทางผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของพระองค์เช่น ดาเนียล ชัดรัก เมชาก และเอเบดเนโกครับในตอนที่ดาเนียลยังเป็นเด็กหนุ่มอยู่ครับ ดาเนียลตั้งใจว่าจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทิน ด้วยอาหารชั้นสูงของกษัตริย์ หรือด้วยเหล้าองุ่นซึ่งกษัตริย์เสวย ท่านจึงขอหัวหน้าขันที ขออนุญาตที่จะรับประทานเฉพาะผักอย่างเดียวครับและพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงให้หัวหน้าขันที ชอบและก็สงสารดาเนียลครับและพระเจ้าทรงทำให้ดาเนียลและเพื่อนๆมีรูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณเปล่งปลั่งกว่าบรรดา คนหนุ่มอื่นๆที่รับประทานอาหารสูงของพระราชาครับและพระเจ้าได้ประทานความรู้ความเข้าใจในวรรณกรรม และก็ปัญญาทั้งปวงรวมทั้งให้ดาเนียลเข้าใจ นิมิตและก็ความฝันทุกประการครับในปีที่สองของรัชกาลเนบูคัดเนสซาร์ พระองค์ทรงพระสุบิน และก็ทรงทุกข์พระทัยจนนอนไม่หลับครับหรือบรรทมไม่หลับ คนเคลเดียจึงทูลพระองค์ว่า ไม่มีใครในพิภพที่จะสามารถเปิดเผย ความฝันของพระองค์ได้ครับนบูคัดเนสซาร์จึงกริ้วแล้วก็ทรงพระพิโรธเป็นอย่างยิ่งนักครับมีรับสั่งให้ประหารพวกนักปราชญ์ทั้งหมด ของบาบิโลนเขาก็จึงตามหาดาเนียลและก็เพื่อนๆเพื่อที่จะประหารชีวิตครับ แล้วดาเนียลก็เข้าไปเฝ้าแล้วก็ทูลขอให้ กษัตริย์ทรงเลื่อนกำหนดเวลาเพื่อ ท่านจะถวายคำแก้พระสุบินแก่กษัตริย์ครับและในเวลากลางคืนพระเจ้าทรงเปิดเผยความ ล้ำลึกนั้นให้แก่ดาเนียลครับดาเนียลจึงเข้าไปหาอาริโอกซึ่ง ผู้เป็นหัวหน้าที่ถูกแต่งตั้งให้ประหารนักปราชญ์ในบาบิโลนครับและก็ ดาเนียลกล่าวกับอาริโอกว่าขออย่าประหารนักปราชญ์ของบาบิโลน โปรดนำข้าพเจ้าเข้าเฝ้าพระราชา และข้าพเจ้าจะถวาย คำแก้ฝันแด่พระราชาครับหลังจากที่ดาเนียลแก้ฝัน ให้แก่นบูคัดเนสซาร์แล้วกษัตริย์นบูคัดเนสซาร์ก็ทรงกราบลง และก็เคารพดาเนียล ทรงบัญชาให้นำเครื่องบูชา และเครื่องหอมมาถวายแด่ดาเนียลครับนบูคัดเนสซาร์ตรัสกับดาเนียลว่าแน่นอนทีเดียว พระเจ้าของท่านทรงเป็นพระเจ้าเหนือพระทั้งหลาย และก็ทรงเป็นองค์เจ้านายเหนือพระราชาทั้งปวง พระองค์เป็นผู้เปิดเผยความลึกลับเพราะท่านคือดาเนียล และเป็นผู้ที่มีความสามารถเปิดเผยความลึกลับนี้ได้แล้วกษัตริย์ทรงให้ดาเนียลเป็นใหญ่และก็ประทานของขวัญใหญ่จำนวนมากครับแต่งตั้งให้เป็นผู้ครอบครองมณฑลทั้งหมด ของบาบิโลนครับ และก็ดาเนียลได้เป็นประธานองคมนตรีของนักปราชญ์ทั้งสิ้น ของบาบิโลนครับและดาเนียลก็ได้ทูลขอกษัตริย์ขอให้ตั้งเพื่อนสนิท ของท่านสามคนครับคือชัดรักเมชาก และเอเบดนาโกให้เป็นผู้บริหารมณฑลบาบิโลนครับส่วนดาเนียลเองยังคงอยู่ในราชสำนักเหมือนเดิมในบทที่สามกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ทรงสร้าง ประติมากร รูปหนึ่งครับด้วยทองคำสูงยี่สิบเจ็ดเมตร กว้างเกือบสามเมตรตั้งไว้ณที่ราบดูมา ในมณฑลบาบิโลนแล้วกษัตริย์นบูคัดเนสซาร์รับสั่งให้ประชุมพวกอุปราช องคมนตรีผู้ว่าราชการมณฑล มนตรีนายคลัง ผู้พิพากษาตุลาการและก็บรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหมดของมณฑล ให้เข้ามาในงานฉลองปฏิมากร ซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ได้ทรงตั้งขึ้นพระราชามีพระราชโองการมายังชนทุกชาติทุกเผ่าทุกภาษา เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินเสียงเขาสัตว์ปี่พิณเขาคู่ พิณสี่สายพิณใหญ่ปี่ถุง และเครื่องดนตรีทุกชนิดให้ท่านกราบลงนมัสการปฏิมากรทองคำผู้ใดไม่กราบนมัสการก็ให้โยนผู้นั้นเข้าไปในเตาไฟที่ลุกอยู่ทันทีครับมีคนไปรายงานกษัตริย์นบูคัดเนสซาร์ว่ามีผู้บริหารมณฑลบาบิโลน ชื่อชัดรักเมชากและก็เอเบดนาโค ไม่เชื่อฟัง กฤษฎีกาเพราะพวกเขาไม่ยอมปรนนิบัติบรรดาพระ ของบาบิโลน และก็ไม่นมัสการประติมากรทองคำซึ่งกษัตริย์ได้ทรงตั้งไว้ครับแล้วเนบูคัดเนสซาร์ก็ทรงเกรี้ยวกราดยิ่งนักครับรับรับสั่งให้มัดชัดรัก เมชักและเอเบดนาโก และให้โยนเข้าไปในเตาไฟที่ลุกอยู่แต่พระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์มาช่วยกู้พวกเขา เนบูคัดเนสซาร์ตรัสว่าเราเห็นสี่คน กำลังเดินอยู่ในกลางไฟไม่ถูกมัด และก็ไม่เป็นอันตราย รูปร่างของคนที่สี่นั้นดูเหมือนองค์เทพบุตรแล้วเนบูคัดเนสซาร์เสด็จมาใกล้ประตูเตาที่ไฟลุกอยู่นั้นตรัสว่า ชัดรักเมชากและอเบดนาโก ผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุดจงออกมาเถิด จงมาที่นี่ แล้วพวกเขาก็เดินออกจากไฟครับเนบูคัดเนสซาร์ตรัสว่าสาธุการแด่พระเจ้าของชัดรักเมชากและก็เอเบดเนโก พระองค์ผู้ทรงใช้ทูตสวรรค์มาช่วยกู้ผู้รับใช้ของพระองค์ คือผู้ที่วางใจในพระองค์ ยอมพลีชีวิตของเขาเสียดีกว่า ปรนนิบัติและนมัสการพระอื่นเพราะฉะนั้นเราจึงออกกฤษฎีกาว่าชนทุกชาติทุกเผ่าทุกภาษา ที่กล่าวลบหลู่พระเจ้าของชัดรักเมชากและเอเบดนาโกจะถูกตัดแขนจะถูกตัดขาออกเสียครับพร้อมทั้งทำลายบ้านเรือนของคนที่ดูหมิ่น พระเจ้าของชัดรักเมชากและเอเบดนาโกเพราะว่าไม่มีพระอื่นใดที่สามารถช่วยกู้แบบนี้ได้และกษัตริย์ทรงเลื่อนยศชัดรักเมชากและเอเบดนาโกให้สูงขึ้นอีกในมณฑลของบาบิโลนต่อมาหลังจากเบลชัสซาร์บุตรของนบูคัดเนสซาร์ขึ้นครอง กษัตริย์ปกครองบาบิโลนต่อจากพระบิดาพระเจ้าก็ยังคงใช้ดาเนียลเป็นภาชนะของพระองค์ต่อไปครับขณะที่มีงานเลี้ยงฉลองอยู่ก็มีนิ้วมือคนได้ปรากฏขึ้น แล้วก็เขียนลงที่ฝาผนังของ กษัตริย์เบลชัสซาร์ หน้าคันประทีป แล้วก็กษัตริย์ทอดพระเนตรเห็นมือนิ้วที่เขียน แล้วก็มีข้อความซึ่งไม่มีใครสามารถอ่านและก็แปลข้อความนั้นได้ครับเบลชัสซาร์ก็ตรัสถามดาเนียลว่า ท่านคือดาเนียลคนนั้นไม่ใช่หรือในพวกที่ถูกกวาด เป็นเชลยมาจากยูดาห์ที่เสด็จพ่อของเรา กวาดพวกท่านมาไม่ใช่หรือถ้าท่านอ่านข้อความและก็แปลข้อความให้ได้ ท่านจะได้สวมเสื้อสีม่วงและก็สวมสร้อยทองคำ และก็จะตั้งให้เป็นอุปราชตรีในราชอาณาจักรดาเนียลทูลกษัตริย์เบลชัสซาร์ว่าขอทรงเก็บของพระราชทาน ให้เป็นของฝ่าพระบาทเถิด และขอประทานรางวัลแก่ผู้อื่น ส่วนข้าพระองค์ก็จะขออ่านข้อเขียนและก็ถวายพระราชา และจะถวายคำแปลความหมายให้ฝ่าพระบาททราบครับดาเนียลบอกว่าข้อความเหล่านั้นมีความหมายว่า พระยาเวห์ทรงเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่อาณาจักรบาบิโลนจะต้องสิ้นสุดลง และก็อาณาจักรบาบิโลนจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนหนึ่งตกเป็นของคนมีเดีย และก็ส่วนที่สองเป็นของคนเปอร์เซียครับกษัตริย์เบลชัสซาร์ก็ทรงบัญชาให้ดาเนียลสวมเสื้อสีม่วง และก็สวมสร้อยคอทองคำและก็ทรง ให้ประกาศเกี่ยวกับดาเนียลว่า ท่านได้เป็นอุปราชตรีในราชอาณาจักรครับแต่ในคืนวันนั้นเองครับเบลชัสซาร์ พระราชาของคนเคลเดีย ก็ทรงถูกสังหาร และดาริอัสชาวมีเดีย ก็ทรงรับราชอาณาจักร เมื่อมีพระชนมายุ หกสิบสอง พรรษาครับและบาบิโลนหรือเคลเดียก็สูญเสียอำนาจให้แก่มีเดีย และก็แก่เปอร์เซียตั้งแต่บัดนั้นครับแต่พระเจ้าก็ยังทรงให้ดาเนียลมีอำนาจทางการเมืองต่อไป แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงมหาอำนาจโลกครับเมื่อกษัตริย์ดาริอัสแห่งเปอร์เซีย ตั้งผู้นำระดับสูงไว้ปกครองอาณาจักรดาเนียลรับการแต่งตั้งให้เป็นหนึ่งในสามของผู้มีอำนาจสูงสุด รองลงมาจากพระมหากษัตริย์ แต่ก็มีผู้อิจฉาคิดร้ายวางแผนออกกฎหมาย เพื่อเอาผิดดาเนียลครับต้องการให้ดาเนียลถูกโยนลงในถ้ำสิงโต แต่ดาเนียลก็ได้รับความคุ้มครองจากพระเจ้าอีกเช่นเคยครับดาเนียลทูลกษัตริย์ดาริอัสจากถ้ำสิงโตว่า พระเจ้าของข้าพระบาททรงใช้ทูตสวรรค์มาปิดปากสิงโต พวกมันไม่ได้ทำอันตรายแก่ข้าพระบาท เพราะพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพระบาท ไร้ความผิดต่อพระพักตร์พระองค์แล้วกษัตริย์ดาริอัสมีพระราชสาร ไปถึงชนทุกชาติทุกเผ่า ทุกภาษา ที่อาศัยอยู่ในพิภพทั้งสิ้นว่า สันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลายอย่างทวีคูณ เราออกกฤษฎีกาว่า ให้คนทั้งหลายในราชอาณาจักรทั้งหมดของเรา กลัวและยำเกรงพระเจ้าของดาเนียลครับดังนั้นดาเนียลผู้นี้จึงได้มีความเจริญก้าวหน้าในรัชสมัยของกษัตริย์ดาริอัส และก็ในรัชสมัยของกษัตริย์ไซรัสชาวเปอร์เซียครับมาถึงตอนนี้ เราเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าในขณะที่อิสราเอลตกไปเป็นเชลยของบาบิโลน และก็ของเปอร์เซีย พระเจ้าก็ยังคงสำแดงพระสิริ และฤทธานุภาพแห่งพระนามของพระองค์ ต่อบรรดาประชาชาติทั่วโลกเหมือนเดิมครับพระยาเวห์ยังคงกระทำการอัศจรรย์เพื่อพระนามของพระองค์ จะเป็นที่รู้จักและจะเป็นที่ยำเกรงท่ามกลางบรรดาประชาชาติทั้งปวงครับถึงแม้ว่าอิสราเอลชนชาติของพระองค์จะล้มเหลว เพราะทำบาปไม่ยึดมั่นในพันธสัญญาแห่งซีนาย จนเป็นเหตุให้พระวิหารและก็กรุง เยรูซาเล็มถูกทำลายถึงแม้ว่าอิสราเอลจะไม่เชื่อฟังพระยาเวห์แต่แผนการและพระราชกิจของพระองค์ ก็ยังคงดำรงอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไปครับหนังสือดาเนียลยืนยันว่าพระยาเวห์เป็นผู้ทรงกำหนดให้กษัตริย์องค์ใดขึ้นมามีอำนาจ หรือให้กษัตริย์องค์ใดหมดสิ้นอำนาจครับเพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งบรรดาประชาชาติทั่วโลกครับพบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ